สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะไปอัปเดตข่าวของลิซ่าอยู่ด้วยกันสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือลิซ่ากับกระเป๋าของ Celene ที่ถูกปล่อยออกมาล่าสุดนะคะ เรื่องที่สองก็คือแม่ค้าลูกชิ้นยืนกินจัดโปรนี้ให้ลิซ่าและก็แฟนคลับนะ มากับภาพล่าสุดของลิซ่ากับแบรนด์ Celene ที่ถูกปล่อยออกมาจาก Celene ของประเทศจีนนะคะ ลุคนี้ของลิซ่าบอกเลยว่าสวยเท่มากๆ ซึ่งกระเป๋าของ Celene ที่ลิซ่าสะพายอยู่นี้ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งมีอยู่ด้วยกันสามสีนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าทุกสีสวยมากๆ ถ้าใครชอบแบบไหนก็ไปสอยมาใช้ได้เลยนะ รับรองว่าไม่มีผิดหวังกันอย่างแน่นอน และเราไปต่อกันเรื่องที่สองเลยนะคะ ก็คือแม่ค้าลูกชิ้นยืนกินของจังหวัดบุรีรัมย์จัดโปรนี้ให้ลิซ่าและแฟนคลับนะคะ ตอนนี้มีแม่ค้าลูกชิ้นยืนกินบอกว่าขอตอบแทนลิซ่าที่ทำให้กระแสลูกชิ้นยืนกิน fever ทำให้ชีวิตเปลี่ยน ถ้าลิซ่ามาที่จังหวัดบุรีรัมย์จะให้ลิซ่าและเหล่าแฟนคลับ กินฟรีตลอดทั้งวันแบบไม่จำกัดด้วย ตามกระแสข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้นะคะ บอกว่าลิซ่ามีแผนจะไปที่จังหวัดบุรีรัมย์บ้านเกิดเหมือนกัน แต่วันและเวลาก็คงจะเป็นความลับเพื่อความปลอดภัยของลิซ่าด้วย และถ้าลิซ่าได้ไปจริงๆ ถ้าพ่อค้าแม่ค้าลูกชิ้นยืนกินให้ลิซ่ากินฟรี ลิซ่าก็คงจะไม่เอาหรอกค่ะ เพราะว่าลิซ่าคงจะเกรงใจพ่อค้าแม่ค้า แค่เห็นพ่อค้าแม่ค้าขายดิบขายดีลิซ่าก็คงจะดีใจมากๆแล้วนะคะและถ้าใครจำคลิปนี้ได้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่แม่ค้าลูกชิ้นยืนกินมาที่ออฟฟิศของพี่วูดดี้ มาขอบคุณพี่วูดดี้และลิซ่า ซึ่งตอนนั้นนะคะ คุณเจี๊ยบบอกว่าขยายสาขาลูกชิ้นยืนกินไป ห้าสิบ สาขาทั่วประเทศ ตอนนี้น่าจะขยายสาขามากกว่านี้แล้วนะคะ ซึ่งทางคุณเจี๊ยบเจ้าของร้านเจ๊พงลูกชิ้นยืนกินขอบคุณลิซ่าที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยน ถ้าลิซ่าได้ไปจังหวัดบุรีรัมย์จริงๆนะคะ รับรองว่าคุณเจี๊ยบต้องฝากลูกชิ้นยืนกินให้ลิซ่าอย่างแน่นอน แต่อย่างว่าแหละลิซ่าก็คงจะไม่รับเหมือนเดิม เพราะเกรงใจนั่นเอง เพราะก่อนหน้านี้นะคะ ตอนจัดงานเทศกาลลูกชิ้นยืนกินของจังหวัดบุรีรัมย์ คุณแม่ของลิซ่าเคยไปร้านของคุณเจี๊ยบ คุณเจี๊ยบให้ลูกชิ้นให้คุณแม่ของลิซ่า คุณแม่ก็ไม่เอาด้วยนะคะ ก็มาอัปเดตข่าวของลิซ่าแค่นี้นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปกันนะคะทุกคน